ไม่ต้องเดาแหละกูก็บอกว่าไม่รู้จักกันน่ะกูก็รู้เลยอ่ะสิ่งที่จะบอกนะครับพรุ่งนี้เมียหลังอ่ะเมียหลังมาให้ปากคำอ่ะก็จะบอกเลยว่าไม่รู้จักกันเป็นแค่คู่ค้าไม่รู้จักกันเลยไม่สนิทกันเลยนะฮะก็คือมาเพราะว่าเขาชวนนะฮะไม่สนิทเลยเนี่ยเป็นแค่คู่ค้าไม่ได้มีความสนิทชิดเชื้ออะไรกันเลยก็คงจะบอกแบบนี้
และวันนี้นะคะเราได้มาทำบุญกับแม่ตั๊กกับวัดเบียร์แล้วก็
มาแสดงความยินดีเปิดร้าน
เปิดร้านทองค่ะ วันนี้เจ้าของร้าน
เนี่ยไอคลิปเนี้ยมันมีปัญหามากเลยนะฮะฉันจะเอาไป ถามเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ยว่ามันเป็นการช่วยกันนำเข้า อะไรที่ผิดในพรบคอมไหมเพราะว่าตกลงแล้วร้านนี้ไม่ใช่ของแม่ตั๊กไม่ใช่ร้านของเจ๊ตั๊กไม่ใช่ร้านของเจ๊ตั๊กแต่เจ๊นุชมายืนยันว่าเป็นร้านของแม่และมายืนยันนะครับว่าเป็นแบบทรัพย์สินของแม่อันนี้มันเป็นการขี่ตัวบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องมันเป็นการเอานำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ที่มันแบบว่ามันบ่เป็นของจริงบ่เนาะเป็นการนำเอาความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์บ่เนาะมันเป็นจังไดนี่พี่น้องมันเป็นจังไดเนี่ยบ่สนิทได้จังไดบ่สนิทคือไปรู้ว่าเขาเนี่ยเฮ็ดร้านท่งร้านทองจังซันจังซี่แล้วก็เข้าไปหาเขาว่ายินดีมีแห้งยินดีมีความสุขหลายเปิดร้านใหม่มันเป็นร้านของเขามันเป็นร้านของเขามันเป็นร้านของผู้อื่นแล้วคือบอกว่าบ่สนิทบ่รู้เรื่องบ่ดูความจังซันจังซี่นะครับเราเป็นประชาชนเราตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยได้นะครับเราไม่ได้ไปใส่ความอะไรเขานะฮะเราไม่ได้ไปใส่ความอะไรเขานะครับทุกคนครับเราแค่ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยในฐานะที่เราเป็นเมืองประชาธิปไตยนะครับทุกคนเราสามารถที่จะออกความคิดเห็นเรื่องใดๆก็ได้ที่ไม่ได้เป็นการหมิ่นใครนะครับเราสามารถออกความคิดเห็นได้เพราะเราไม่ได้บอกว่าเขาผิดอะไรแต่เราก็แค่ตั้งข้อสังเกตว่าไอ้คลิปนี้มันหมายความว่าอะไร คลิปนี้มันหมายความว่าอะไร
บอกว่า ทองขึ้นเยอะมากวันนี้ ไม่เป็นไรวันนี้เอามาซื้อว่าทองแพงเนี่ยนะแม่ไม่ให้เข้าด้วยดูดิไม่ให้เข้าด้วยแม่บอกว่าทองได้เลยค่ะ น้องกลับนี้ไม่ได้เหรอ มีตังค์เท่าไหร่ดูก่อนในกระเป๋ามีเงินหรือเปล่าโอ้ในกระเป๋ามีเท่านี้ยังไม่พอบาทเลยเนี่ย ไม่กี่สลึงเนี่ยเจ๊ ไม่เป็นไรในบัญชีมี โอนได้โอนได้ โอนได้มา
เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนการแบบจัดฉากหรือไม่อย่างไรทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นร้านทองของเจ๊ตั๊กเป็นร้านทองของคุณตั๊กหรือไม่อย่างไรนะฮะหรือไม่อย่างไรครับพี่เคนส่งให้พี่อัดสิเดี๋ยวส่งให้นะฮะเดี๋ยวจะส่งให้พี่อัดส่งแม่งเลยส่งแม่งเลยดีกว่านะฮะ แชร์เลยนะครับส่งเลย บอกให้ฉันส่งใช่ไหมเดี๋ยวฉันลืมฉันส่งแม่งเลยนะฮะฉันส่งแม่งเลยนะครับ ให้ส่งใช่ไหม ให้ส่งใช่ไหม ส่งเลย ส่งเลยนะฮะฟ้องมาส่งเลยฟ้องมาส่งเลยรอแป๊บหนึ่งนะฮะฉันส่งคลิปให้พี่อัดอัจฉริยะก่อนฉันส่งคลิปให้พี่อัดอัจฉริยะก่อนนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับฉันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับทุกคนมันบ่แม่นแนวเลยนี่ฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆครับพี่น้องฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับมันแปลกครับ เดี๋ยวส่งก่อนเด้อบึดหนึ่งเดี๋ยวส่งก่อนเด้อบึดหนึ่งเด้อ นี่ ฉันจะส่งนะครับไปให้พี่อัดอัจฉริยะ ดูว่า มันเป็นอย่างไรนะฮะมันมีความน่าสงสัยอย่างไรนะครับ1 2 3ปวบส่งเลย เดี๋ยวก็พิมพ์ว่าพี่อัด เห็นยัง พี่อัดเห็นยังโอเคนะฮะฉันทำการฟ้องพี่อัดตามที่พวกแกบอกแล้วฉันทำการฟ้องพี่อัดตามที่พวกแกบอกแล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของสรรพากรด้วยนะครับทางพี่อัดไม่ได้มีแค่พรบคอมพิวเตอร์หรือว่ามีแค่แบบว่าการโฆษณาเกินจริงนะครับยังมีเรื่องของสรรพากรด้วยนะฮะสรรพากรเนี่ยยังไงครับทุกคนมีทรัพย์สินแต่นางก็บอกว่านางไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรใดๆนะครับนางก็บอกว่านางไม่ได้มีทรัพย์สินใดๆนะฮะแล้วที่แม่บอกว่าซื้อกันที400,000 ชิ้นเนี่ยนะฮะมีบิลให้กันหรือเปล่ามีบิลให้กันหรือเปล่าที่แม่บอกว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ซื้อที400,000 ชิ้นเนี่ยนะฮะเอาเงินมาจากไหนซื้อกันที400,000 ชิ้นนะครับทุกคนอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบนะครับบอกได้เลยว่ามีเรื่องกับใครอย่ามีเรื่องนะฮะมึงมีเรื่องกับสรรพากรมึงตายอย่างเดียวนะฮะบอกไม่สนิทกันครับทุกคนใช่ครับใช่ครับทุกคนการแถลงข่าววันนี้นะฮะเธอไม่ตายไม่เลยแม่ไม่ตายไม่เจ๊ไม่ตายไม่เจ๊เป็นคนที่อยู่หน้าไม่แล้วเจ๊คือมืออาชีพมากเจ๊ไม่มีอึกอึกอักอักเจ๊มีอึกอึกอักแค่ประเด็นเดียวก็คือซื้อทองปี่เซียะเท่าไหร่และขายได้เท่าไหร่กว่าเจ๊จะตอบนะเจ๊ก็ลืมนู่นนี่นั่นนู่นนะฮะเพราะว่าอะไรพูดถึงเรื่องทองเดี๋ยวมันเหมือนแบบว่าเข้าใจไหมเหมือนจะต้องแบบมาเป็นผู้เสียหายเหมือนมาเป็นผู้เสียหายของแม่ด้วยเพราะว่านางไปซื้อปี่เซียะกับแม่นางสามารถแจ้งความแม่ได้นะครับนางสามารถแจ้งความแม่ได้นะเอาชนิดที่ว่าจะเอาหลุดจากกันนะนางต้องแจ้งความแม่นางต้องแจ้งความแม่ในฐานะที่ไปซื้อปี่เซียะแล้วไม่ตรงปกนะครับไปซื้อปี่เซียะแล้วไม่ได้ตรงปกนะครับอย่างที่นางบอกถ้าเกิดว่าจะให้ขาดกันจริงๆนะครับเจ๊ต้องไปแจ้งความเอาผิดแม่ด้วยเจ๊ต้องไปแจ้งความเอาผิดแม่ด้วยนะฮะเพราะว่าเจ๊เนี่ยไปซื้อของของแม่แล้วเจ๊ก็แบบเหมือนประมาณว่าขายได้ครึ่งราคาเจ๊บอกอย่างนี้นะเจ๊บอกว่าเจ๊ขายได้ครึ่งราคาฉันก็เลยอยากจะบอกนะครับว่าถ้าอยากจะหลุดออกจากกันเลยให้เจ๊แจ้งความแม่ เจ๊ต้องแจ้งความแม่ว่าแม่ขี้ตั๋วเบเบขี้ตั๋วตาลาลาขี้ตั๋วกับเบขี้ตั๋วตาลาลาขี้ฮกเบเบขี้ฮกตาลาลาเจ๊ต้องไปแจ้งความแม่ไปแจ้งความเอาข้อหาเพิ่มให้แม่ถ้าเจ๊อยากจะหลุดจากกรณีนี้นะฮะฉันจะแนะนำเจ๊เลยหนึ่งเจ๊ไปซื้อปี่เซียะมาเจ๊ไปแจ้งเหมือนที่ชาวบ้านเขาแจ้งกันเจ๊ไปแจ้งเหมือนที่ชาวบ้านเขาแจ้งกันและคลิปต่างๆที่เธอไปเป็นลูกคู่เธอต้องไปแจ้งความแม่เหมือนกันว่าแม่หลอกเธอมาทำอะไรแบบนี้เธอต้องไปแจ้งไปให้ข้อความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเธอโดนหลอกให้มาทำอะไรแบบนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เธออยากจะทำในคลิปต่างๆนั้นเธอไม่สนิทเธอเป็นแค่คู่ค้าแต่เธอโดนให้มาทำอะไรแบบนี้เพราะแม่เป็นคนเขียนสคริปต์ให้เธอหรือไม่อย่างไรเธอสอยแม่เลยจ้ะ เธอสอยแม่เลย เธอสอยแม่เลยจ้าเธอต้องสอยแม่จ้าเธอต้องสอยแม่จ้าทั้งสองคนเลยนะฮะทั้งเจนุชกับเมียหรั่งเธอต้องสอยแม่จ้าเพราะว่าแม่พาซวยจ้าถ้าเธออยากจะหลุดจากกรณีนี้นะครับถ้าเธออยากจะหลุดจากเรื่องนี้นะฮะเธอต้องสอยแม่จ้าถ้าเธอจะกระโดดออกให้มันสุดๆไปเลยเนี่ยนะครับเธอจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องไม่ได้เธอต้องเป็นผู้เสียหายด้วยจ้าเธอต้องเป็นผู้เสียหายด้วยนะครับเธอต้องเป็นผู้เสียหายด้วยเธอต้องไปแจ้งแม่ไปแจ้งจับแม่เธอต้องไปแจ้งความเพิ่มว่าเธอซื้อปี่เซียะแล้วมันไม่ตรงปกเธอต้องแจ้งฉันแนะนำนะฮะเธอต้องแจ้งเอาแบบเอาให้มันสุดๆไปเลยว่าเธอก็คือผู้เสียหายเหมือนกันไหนๆเธอจะมาทางนี้แล้วเธอไม่สนิทแล้วเธอเป็นคู่ค้าเธอเสียหายและคำว่าคู่ค้าเนี่ยเธอก็สามารถฟ้องได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเธอรับของเข้ามาณตอนนี้ธุรกิจเธอเสียหายนะครับเธอเป็นคู่ค้าเซ็นสัญญากันยังไงแม่ส่งของให้เธอไม่ได้เพราะแม่ติดคุกอยู่แม่ส่งของให้เธอไม่ได้เพราะแม่ติดคุกอยู่ถ้าเธอบอกว่ารับของจากแม่มาและณตอนนี้เธอขายไม่ได้เพราะไม่มีของเท่ากับว่าแม่ทำผิดสัญญากับเธอเธอฟ้องแพ่งแม่ได้ด้วยนะ เธอฟ้องด้วยนะครับเธอฟ้องได้เลยเรียกค่าเสียหายกับแม่ได้เลยว่าธุรกิจของเธอซื้อมาขายไปที่ซื้อมาจากแม่เนี่ยแม่ส่งของให้เธอไม่ได้แม่ส่งของให้เธอไม่ได้เพราะแม่ติดคุกแม่ติดคุกแม่ไม่รู้จะส่งยังไงทำให้ธุรกิจของเธอเสียทำให้ธุรกิจของเธอเสียเธอแจ้งจับแม่ได้เลยเธอแจ้งจับแม่ได้เลยนะครับในฐานะที่ทำให้ธุรกิจของเธอเสียฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายได้ด้วยนะครับ ฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายได้ด้วยนะฮะบางคนบอกกล้าเหรอกล้าเหรอกล้าเหรอกล้าหักไหมมาขนาดนี้แล้วเอาให้มันสุด มาขนาดนี้แล้วเอาให้มันสุดครับแม่ มาขนาดนี้เอาให้มันสุดแล้วไม่รู้จักแล้วนี่ไม่รู้จักแล้วนี่แล้วทำธุรกิจเสียหายด้วย นางว่าธุรกิจนางเสียหายนางไลฟ์ของนางอยู่ดีๆธุรกิจนางเสียหายเสียหายเพราะอะไรเพราะทำสัญญาซื้อขายกับแม่และแม่ไม่ส่งของเพราะแม่ติดคุกอันเนี้ยฟ้องเลยฟ้องเรียกค่าเสียหายเอาให้มันยึดทรัพย์เลยแล้วก็เอามาเฉลี่ยทรัพย์ให้เธอ ยึดทรัพย์แม่เลยนะฮะยึดทรัพย์แม่ให้หมดเลยลดอะไรต่างๆนานาเอามาเฉลี่ยทรัพย์ให้เธอเลยเธอบอกเลยนะครับว่าเธอเสียหายกี่บาทเธอประมูลมูลค่าทางธุรกิจเธอเลยว่าแม่ไม่ส่งของให้เธอกี่วันกี่วันกี่วันแม่ไม่ส่งของให้เธอกี่เดือนกี่เดือนกี่เดือนทำให้เธอไม่มีของขายทำให้ยอดขายตกทำให้เธอมีความเสียหายกี่ล้านกี่ล้านกี่ล้านเธอฟ้องเอาให้หมด เอาให้หมด เอาให้หมด ฟ้องเอาให้หมด เจนุชไม่กล้าหักหลังดอกนะครับอ้าวแล้วทุกวันนี้ เมื่อตอนเย็นบอกว่าไม่รู้จักอ่ะมันผมไม่รู้ว่าหักหลังหรือไม่หักหลังนะคือสนิทหรือไม่สนิทไม่รู้สนิทหรือไม่สนิทก็ไม่รู้อ่ะแต่แนะนำไงแนะนำไงแนะนำไงนะฮะตู้เซฟว่างเปล่าด้วยกูจะบ้าตู้เซฟนาฬิกาหายหมดนะฮะกูจะบ้าตายเจ้าที่ตำรวจเนี่ยอยากอายแทนเด้อยากอายแทนเจ้าหน้าที่เด้เปิดมาบ่เจออย่างเนี่ยโอ้ยอายแทนอายแทนอายแทนตำรวจเด้ตำรวจเปิดมาโอ้ยนักข่าวเนี่ยเอากล้องไปส่องกันแบบว่าอุ้ยเปิดมาต้องมีนาฬิกาต้องมีทรัพย์สินเปิดมาไม่มีหาอะไรเลยกูอายแทนตำรวจมาก เปิดมาไม่มีหาอะไรเลยกูอายแทนตำรวจมากหน้ากูจะซุกแผ่นดินหนีอยู่แล้วเนี่ยกูอายแทนตำรวจมาก อายไม่รู้จะอายยังไงจะมุดดินหนีอยู่แล้วเนี่ย เปิดมาไม่เจออะไรอ่ะ ตำรวจโดนหลอกอีกนะ บ้าบอคอแตกแบบทำเป็นข่าวใหญ่เลยนะทำเป็นข่าวใหญ่เลยนะพวกมึงบอกว่าอุ้ยเจอเซฟแล้วเจอเซฟแล้วอุ้ยนักข่าวก็มาจากทุกที่เลย นักข่าวก็ทิ้งหมายอื่นๆมานะฮะหมายขายตรงขายตรงอะไรเนี่ยแม่งไม่ไปละนะครับมาอันนี้ไม่กว่ามาเปิดเซฟเพราะว่าเราจะเจอเงินเจอทองเจอนาฬิกาเปิดมาแม่งไม่เจอเหี้ยอะไรสักอย่าง เปิดมาไม่เจอเหี้ยอะไรสักอย่างตำรวจแม่งโดนหลอกกูอายแทนมากขออภัยนะฮะกูอายแทนเจ้าหน้าที่มากนะครับอายไม่รู้จะอายยังไงนาฬิกาไปอยู่กับใคร เจ้าหน้าที่ก็ตอบไม่ได้อีกแล้วเห็นฉันไปสับเจ้าหน้าที่อยู่หน้าปคบไหมกูต้องไปสับอีกไหมกูต้องไปสับอีกไหมหน้าปคบเนี่ยจะต้องให้กูไปสับอีกไหมทุกคนนะฮะ จะต้องไปสับอีกไหมขนาดสับแล้วสับอีกเนี่ยคนก็ด่ากูอยู่นั่นแหละว่าแบบโอ้โหเคนโดจะไม่รุนแรงกับเจ้าที่ตำรวจเหลือเกิน นั่นแค่ครึ่งเดียว นั่นแค่ครึ่งเดียว ใครได้เห็นฉันไปสับกับตำรวจในคลิปบ้างช่วยบอกหน่อยว่ารู้สึกอย่างไร นาฬิกาทิพย์สับค่ะ ต้องไปสับอีกนะครับต้องไปสับอีก โพสต์รูปเต่าเลยช้ามากช้ามากช้าจริงๆมากเลยช้าเหมือนแบบ ไม่ทำอะไรอ่ะนะฮะ เห็นไหมว่าผมไปสับแต่ผมไปให้ผมไปสับอีกไหมเอาไหมเอาไหมไปสับอีกไหม อะไรกันนักกันหนาเนี่ยหาอะไรไม่เจอเนี่ยกูเริ่มวีนแล้วนะ เพราะว่าอะไรสวมบทบาทนะครับเป็นใจของผู้เสียหายไง ไปสับไหม สับไหมทุกคน ขนาดฉันสับเจ้าหน้าที่แล้วนะวันนั้นเนี่ยฉันสับแล้วได้รถมา4 คันก็คุ้มอยู่วันนั้นฉันสับแล้วได้รถมา4 คันก็คุ้มอยู่สับปุ๊บนะฮะอีกแป๊บเดียวประมาณชั่วโมงนึงอ่ะยึดได้4 คัน ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจะยึดอยู่แล้วหรือว่าเป็นเพราะว่ากูสับแต่กูคิดว่าเป็นเพราะว่ากูสับนะฮะต้องไปสับอีกนะฮะมันถึงจะได้เงินสับครั้งหนึ่งได้เงินสับครั้งหนึ่งได้นาฬิกาสับครั้งหนึ่งได้กระเป๋าอย่างเงี้ยเหรอต้องไปตามไปสับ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 แบบเนี้ยคนก็จะกลัวกูอยู่ละเพราะว่าอะไรแม่งน่ากลัวกว่าตำรวจคือเคนโดนี่แหละ น่ากลัวกว่าเจ้าหน้าที่คือกูนี่แหละ น่ากลัวกว่าเจ้าหน้าที่คือกูนี่แหละ คนอย่างน่ากลัวมากเลย บ่สนหน้าอินทร์หน้าพรหมเลย บักเคนโดเนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ย ยืนกันเป็นทับเป็นตับเป็นตับเลย กูก็สับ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 ใส่เลย น่ากลัวที่สุดก็คือมึงนั่นแหละเคนโด น่ากลัวที่สุดก็คือมึงนี่แหละนะครับ วันนั้นสับน้อยไปต้องไปสับอีกนะครับ ต้องไปสับอีกนะฮะ โอ้ ทุกคนแบบอยากให้ผมไปสับอีก ฉันก็สงสารเจ้าหน้าที่เนาะ หน้าก็เจื่อน หน้าก็เจื่อนนะ เจอบักเคนโดสับนะฮะ หน้าก็เจื่อน เจื่อน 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 เจื่อนเลยนะครับ อีโตนหลาย แต่มันก็น่าแปลกใจนะครับว่ามันหายไปไหนนะฮะ แล้วจะไปถามกับเจ๊นุชเมียหรั่งก็คงไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ดีดตัวเองออกแล้ว ทุกคนครับ เขาดีดตัวเองออกแล้วนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เห็นว่าจะเป็นเมียหรั่งมา ก็ดูหน้าตาเมียหรั่งแล้วกันว่าจะพูดยังไง แต่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเดาแหละ กูก็บอกว่าไม่รู้จักกันน่ะ กูก็รู้เลยอะ สิ่งที่จะบอกนะครับ พรุ่งนี้เมียหรั่งอะ เมียหรั่งมาให้ปากคำอะ ก็จะบอกเลยว่าไม่รู้จักกัน เป็นแค่คู่ค้า ไม่รู้จักกันเลย ไม่สนิทกันเลยนะฮะ ก็คือมาเพราะว่าเขาชวนนะฮะ ไม่สนิทเลย เนี่ยเป็นแค่คู่ค้า ไม่ได้มีความสนิทชิดเชื้ออะไรกันเลย ก็คงจะบอกแบบนี้ เขาก็พูดอะไรก็ได้แล้วแต่ เขาก็พูดอะไรก็ได้แล้วแต่นะฮะ ก็แล้วแต่เขานะครับ ไม่สนิทกันจ้า เงินหายไปไหนหมดนะฮะ ทุกคนครับ ใช่ครับ เงินมันหายไปไหนหมดนะฮะ ฉันเบื่อมากเลย ฉันเบื่อจริงๆ เลยนะครับทุกคน